สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกัน มาทุกคลิปและขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ของช่องนี้ทั้งจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงคือสปป.ลาวและสหรัฐอเมริกามาเป็นอันดับสามนะคะส่วนท่านอื่นๆก็รองลงมามีทั้งสวีเดนเยอรมันฝรั่งเศสทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ตัวยงจากเบลเยียมด้วยค่ะ วันนี้จะมาเสนอหัวข้อว่าสรรพากรมาบ้านกกอก เป็นเรื่องดีอย่างไรลองมาฟังกันดูนะคะ เริ่มต้นเนี่ยอยากจะขอชี้แจงเรื่องการเสียภาษีนิดนึงนะคะหลักการเสียภาษีในอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะของปีหกสามที่จะยื่นภายในวัน วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกสี่นี้นะคะสำหรับผู้มีรายได้ ตั้งแต่ ศูนย์บาทจนถึง ห้าล้านบาทเป็นต้นไปก็ตามตารางค่ะคือถ้าไม่เกิน มาฟังกันง่ายๆแบบเข้าใจกัน สบายๆตามภาษาที่ไม่ต้องภาษากฎหมายนะคะคือเอาเป็นว่าถ้า ชาวบ้านกกอกเนี่ยมีรายได้ หลังจากหักค่าลดหย่อนค่าใช้จ่ายแล้วนะคะรายได้สุทธิ ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีไม่ต้องเสียภาษีค่ะ แต่ถ้ามีเงินได้สุทธิมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี้ก็ต้องเสียกันตามขั้นบันไดนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง สามแสน เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้สุทธิ ห้าแสนหนึ่ง บาทจนถึง เจ็ดแสนห้า เสีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายได้ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งล้านบาทเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ หนึ่งล้านหนึ่ง บาทจนถึง สองล้านต่อปีเสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็รายได้ตั้งแต่ สองล้านหนึ่ง บาทจนถึง ห้าล้านบาทเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราสูงสุดคือมีรายได้สุทธิตั้งแต่ ห้าล้านหนึ่ง บาทขึ้นไปเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นการที่สรรพากรมาเยี่ยม เพื่อให้ข้อมูลกับชาวบ้านกกอกและไปเยี่ยมลุงพลป้าแตนเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะไม่ต้องตกใจไปตามกระแสข่าวนะคะทุกคนสรรพากรไปเยี่ยมถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าสรรพากรไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีข้อสงสัยมีปัญหาเนี่ย เราสามารถสอบถามได้เจ้าหน้าที่รัฐยินดี ให้ข้อมูลให้คำปรึกษาบางครั้งยังจะช่วยแนะนำให้เราว่าทำอย่างไร จะลดหย่อนได้มากขึ้นเอาตรงนั้นมาลดได้ไหมและกรณีเช่นลุงพลป้าแตนเนี่ย เนื่องจากป้าแตนยังใช้นามสกุลเดิมไม่ใช้นามสกุลของลุงพลแปลว่า ยังไม่ได้เป็นคู่สมรสกันก็ต้องแยกเสียภาษีอันนี้เขาต้องแนะนำนะคะ ต้องมีคนแนะนำอยู่แล้ว นะคะแล้วการที่สรรพากรภัยเนื่องจากว่า หมู่บ้านกกอกมีชื่อเสียงค่ะ เขาถึงไปเยี่ยมแล้วก็ไปให้ความรู้ไปแนะนำแล้วการจะไปเยี่ยมลุงพลป้าแตนบ้านเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องไปเยี่ยมไปให้ความรู้กับชาวบ้านที่มาค้าขาย ส่วนข่าวคราวที่ทางสื่อทางอะไรออกไปพูดเหมือนน่าตกใจว่านี่ไงทำตัวร่ำรวยสรรพากรเลยไปเยี่ยมดีไหมเนี่ยมันไม่น่าตกใจเลยค่ะสรรพากรไปเยี่ยมเนี่ยเป็นการดีมากๆเพราะฉะนั้นชาวบ้านกกอกฟังข้อมูลแล้วสบายใจได้เลยนะคะสรรพากรไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ค่ะเรามีรายได้ เราก็เป็นประชาชนคนไทยมีหน้าที่ต้องเสียภาษีตามกฎหมายกำหนดถ้าเรามีรายได้ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดก็ไม่ต้องเสียไงคะ ถ้าเรามีรายได้แล้วก็เสียก็ถูกต้องแล้วตัวแอดเองยังอยากมีรายได้ถึงขั้นเสียภาษีสูงสุดเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราเสียภาษีสูงสุดแสดงว่าเรามีรายได้เยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่ต้องเสียภาษี นะคะคนที่กลัวเมื่อเจอสรรพากรแสดงว่า เขาทำอะไรที่ไม่บริสุทธิ์แล้วเขาถึงกลัว แล้วก็คนที่รู้ว่าสรรพากรน่ากลัวแสดงว่า เขาเคยทำอะไรที่ ทำให้รู้สึกว่าสรรพากรน่ากลัวแน่นอนโดยเฉพาะพวกนักกฎหมายนะคะพวกนี้เขารู้ค่ะว่าการที่สรรพากรไปเยี่ยมใครเนี่ยถ้าไม่แสดงข้อมูลที่เป็นจริงย่อมน่ากลัวเพราะฉะนั้นชาวบ้านกกอกไม่ต้องกลัวนะคะให้กำลังใจทุกคนทำมาค้าขายสามัคคีกันนะคะทำรายได้เข้าชุมชนแล้วหมู่บ้านกกอกก็จะเจริญนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าชอบก็จะนำความรู้เรื่องอื่นๆมาพูดให้ฟังอีกค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจกัน ขอบคุณ ที่ติดตามกันแล้วก็มาคอยฟังกันทุกคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ